ใกล้จะถึงวันประกาศผลรางวัลบัลลงดอร์ปี 2025 ในวันที่ 22 กันยายนนี้แล้วนะครับ ช็อตนี้มีสาระจะพามาดูนักเตะ 3 อันดับตัวเต็ง ลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ปี 2025 กันครับ 1. อุสมานเดมเบเล่ สื่อหลายสำนักต่างให้เดมเบเล่เป็นเต็งหนึ่งในการลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ปีนี้เลยครับ ด้วยสไตล์การเล่นที่มีความโดดเด่นในการใช้ความเร็ว แถมยังจบสกอร์ได้ทั้งสองเท้า เรียกได้ว่าเป็นตัวแบกของทีมก็เลยทีเดียว ผลงานฤดูกาลล่าสุด ถือว่าร้อนแรงสุดๆ 35 ประตู 14 แอสซิสต์จากทุกรายการ ส่งผลให้ปารีสคว้าแชมป์ได้ถึง 4 ถ้วยในฤดูกาลเดียว 2. ลามีน ยามาล ปีกดาวรุ่งเท้าซ้ายที่มีความเร็วสูง เทคนิคยอดเยี่ยม สร้างสรรค์เกมรุกได้ดี และการจบสกอร์ที่เฉียบคมเกินวัยของเด็กคนนี้ สถิติฤดูกาลล่าสุดคือ 18 ประตู 21 แอสซิสต์ทำให้เขาเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งในการลุ้นรางวัล 3. วิตินยา ปารีสส่งเข้าประกวดอีกหนึ่งคนครับ วิตินยาเป็นมิดฟิลด์ที่สร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนได้ดีมากๆ การวางตำแหน่ง การเคลื่อนที่ที่ชาญฉลาด บวกกับความมั่นใจในการผ่านบอลและจ่ายบอล มีส่วนร่วมทั้งเกมรุกและเกมรับ ด้วยผลงาน 8 ประตู 4 แอสซิสต์รวมทุกรายการ หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้เหมือนเดิมครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช็อตนี้หน่อยนะครับ
จัดทีมกับ PM Manager ได้แล้ววันนี้ แล้วการดูบอลของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป